ONE ลุมพินี ร้อยสามสิบเจ็ด ตะวันฉาย พีเคแสนชัย พบเมืองหยาง ความเร็วแข้งซ้ายหมัดซ้ายดีขึ้นมาก ทั้งเรื่อง speed และการวางจังหวะเชิงมวยนิ่งขึ้น ไม่เปิดเกมบ้าเลือดมีการอ่านแก้เกมเป็นระบบขึ้นพละกำลังดีขึ้น โดยเฉพาะช่วงท้ายยกที่เคยเป็นจุดอ่อนเริ่มเห็นว่าไม่แผ่วง่ายเหมือนช่วงแรกๆ การป้องกันดีขึ้น หลังโดนวิจารณ์ก่อนหน้า เรื่องตั้งรับไม่รัดกุมตอนนี้ ยกการ์ดดีและ weight training ส่งผลชัด ช่วงด้านของเมืองหยางอ่ะจุดแข็งล่าสุดออกหมัดรัวเป็น combo เร็วขึ้นมาก ทนหมัดทนแค่มีเยี่ยมใช้พลังปะทะเพื่อบีบพื้นที่คู่ต่อสู้ได้ดี footwork เริ่มนิ่งอะเดิม ลดจังหวะหลุดโฟกัส จุดอ่อนที่ยังเห็นชัด โดนคิกสวนบ่อย โดยเฉพาะแข้งซ้าย การบล็อกเงินตัวตาโดน combo นี่เองรวกเวลาโดนกดจังหวะยาวๆในแจ็คโอกอาการแผ่วในยกท้าย นักมวยที่เชิงสูงกาสมัครอ่านจังหวะได้ง่าย โดยรวมถือว่าฟอร์มดีขึ้นแต่ยังไม่ใช่ระดับ grandmaster ขานกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาและยังมีเพดานที่ไต่ขึ้นไปอีกมาก ฟันธงเกมนี้ตะวันฉายพีเคแสนชัยชนะ